วิธีการพลิกตะแคงตัวแบบมีผู้ช่วยเหลือ การพลิกตะแคงตัววิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย หรือมีการบาดเจ็บของกระดูกสะโพก เช่น กระดูกสะโพกหรือกระดูกต้นขาหัก โดยเวลาจัดท่านอนตะแคง แนะนำให้นอนตะแคงไปทับด้านที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ แบบที่หนึ่ง การพลิกตะแคงตัวแบบมีผู้ช่วยเหลือสองคน เริ่มจาก จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงาย ศีรษะราบกับที่นอน กางขาออกเล็กน้อย นำหมอนมาวางไว้ระหว่างขาทั้งสองข้าง โดยให้วางตามตัวอย่างดังภาพ แล้วให้ผู้ช่วยคนที่หนึ่งประคองที่บริเวณปลายเท้า โดยค่อยๆสอดมือบริเวณส้นเท้าและใต้ข้อพับเข่าช้าๆ ผู้ช่วยคนที่สองยืนฝั่งตรงข้าม ใช้มือม้วนชายผ้าขวางให้ชิดตัวผู้ป่วยมากที่สุด โดยให้ใช้มือจับผ้าบริเวณตำแหน่งหัวไหล่และสะโพกของผู้ป่วย จากนั้นบอกให้ผู้ป่วยทราบว่าจะพลิกตะแคงตัว และให้จังหวะกัน ออกแรงพร้อมกันในการพลิกตะแคงตัวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า เมื่อพลิกตะแคงตัวแล้ว ให้ขาผู้ป่วยวางบนหมอนเป็นระนาบระดับเดียวกัน จัดท่าให้ผู้ป่วยสุขสบาย โดยนำหมอนมาหนุนรองบริเวณด้านหลังของผู้ป่วย ให้รองรับทั้งแผ่นหลัง สะโพก และขา เพื่อให้ผู้ป่วยสุขสบายขณะนอนตะแคง กรณีผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ สามารถใช้ผู้ช่วยเหลือเพียงหนึ่งคน เพื่อประคองขาข้างที่บาดเจ็บ โดยประคองบริเวณปลายเท้าและใต้ข้อพับเข่า จากนั้นให้ออกแรงพลิกตะแคงตัวพร้อมกัน โดยผู้ป่วยออกแรงพลิกส่วนลำตัว และผู้ช่วยออกแรงประคองขาให้ไปพร้อมกับลำตัว การพลิกตะแคงตัวแบบที่สอง กรณีผู้ป่วยไม่มีการบาดเจ็บที่ขาหรือสะโพก และมีผู้ช่วยเหลือหนึ่งคน ให้นำหมอนมาวางไว้ระหว่างขาของผู้ป่วย จากนั้นให้ผู้ป่วยงอเข่าขึ้นช้าๆ ในด้านตรงข้ามที่จะพลิกตะแคงตัว เช่น กรณีต้องการนอนตะแคงซ้าย ให้ผู้ป่วยงอเข่าข้างขวา จากนั้นให้ผู้ช่วยเหลือประคองบริเวณเข่าและสะโพก และออกแรงพร้อมกับผู้ป่วย ผู้ป่วยสามารถออกแรงพลิกตะแคงตัวเองได้ โดยให้ส่วนลำตัวและขาไปพร้อมกัน และให้ขาวางราบบนหมอนเป็นระนาบเดียวกัน